ดูข่าวร้อนไม่พลาดประเด็นแซบต้องดู YouTube วันบันเทิงนะคะ อย่าลืมกด Subscribe นะคะ
เวทีนางสาวเชียงใหม่ในดวงใจ อย่างบุ๊กโกะเลือกเป็นน้องเซนดี้อเล็กซานดราแฮงกีคุณพรีสวัสดีค่ะคุณพรีสวัสดีค่ะคุณพรีเนี่ยนะคะ มีคนมงมาแล้วหนึ่งคนที่เรารู้จักดีคือหยาดพิรุณปู่รุนนั่นเองโด่งดังมาจากเวทีนางสาวเชียงใหม่ในดวงใจ เรื่องเสื้อหน้าหน้าผมบุ๊กโกะก็คือไม่พร่อง ได้ไม่ได้ก็ต้องเต็มที่นะคะถึงแม้ว่าอันนี้มันบอกกันไม่ได้ก็ต้องรอวัดกันบนเวที จริงๆเวทีนี้ต่อยอดมาจากเวทีนางสาวเชียงใหม่ที่เขามีอยู่แล้วนะคะเวทีนางสาวเชียงใหม่ในดวงใจเนี่ยก็จะเป็นการนะคะเลือกนางสาวเชียงใหม่ตั้งแต่อดีตมาเป็นต้นไปว่าชอบใครนะคะแล้วก็อยากจะ cover เป็นเขาเพราะอะไรอย่างบุ๊กโกะเลือกเป็นน้องเซนดี้อเล็กซานดราแฮงกีคุณพรีสวัสดีค่ะคุณพรีเนี่ยนะคะเป็นนี้ก็เป็นน้องเซนดี้ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวทีนี้เปิด รับสมัครนะคะทุกเพศทุกวัยก็คือถ้าเกิดสมมติว่าบัตรประชาชน18 ปีขึ้นไปก็สามารถประกวดได้แล้วค่ะจริงๆค่ะอย่างที่บอกว่าเวทีนี้จริงๆมีคนมงมาแล้วหนึ่งคนที่เรารู้จักดีคือหยาดพิรุณปู่รุนนั่นเองโด่งดังมาจากเวทีนางสาวเชียงใหม่ในดวงใจก็ถือว่าเป็นรุ่นพี่นะปีนี้ค่ะบุ๊กโกะก็ได้โอกาสเป็นปีที่ดีนะคะก็จริงๆยังไม่เริ่มค่ะแต่ว่าพยายามกิจกรรมเพราะบุ๊กโกะเองอย่างที่ทราบกันคุณพ่อเป็นคนเชียงใหม่อยู่แล้วค่ะดังนั้นเนี่ยก็ผูกพันกับจังหวัดเชียงใหม่ก็อยากจะเป็นส่วนหนึ่งนะคะในเวทีนางสาวเชียงใหม่ร่วมเป็นกระบอกเสียงนะคะแล้วก็ PR ประชาสัมพันธ์จังหวัดเชียงใหม่เพราะหลายๆคนบอกว่ากลัวไม่กล้าไปเที่ยวเชียงใหม่จริงๆเชียงใหม่เนี่ย ตระหนักนะคะแต่ไม่ตระหนกค่ะเขาก็มีวิธีการรับมือเยอะนะคะแล้วก็มีการป้องกันต่างๆดังนั้นเนี่ยไปเที่ยวเชียงใหม่ได้อย่างปลอดภัยจริงๆเขาจัดมาแล้วประมาณ4ปีนะคะ 4-5 ปีค่ะใช่ค่ะแต่ว่านางสาวเชียงใหม่เขาจัดมา88 ปีแล้วนะคะเราก็จะเป็นอีกหนึ่งปีที่จะร่วมสานฝันนะคะสำหรับใครที่หลายๆคนที่มาเป็นเหมือนทูตวัฒนธรรมนะคะแล้วก็เป็น PR ของจังหวัดด้วยค่ะได้ไม่ได้ก็ต้องเต็มที่นะคะถึงแม้ว่าอย่างที่บุ๊กโกะบอกว่าเวลาเราทำอะไรบุ๊กโกะทำเต็มที่บุ๊กโกะตั้งใจแล้วบุ๊กโกะทำเต็มที่เพราะฉะนั้นเต็มที่ตั้งแต่วันแรกที่ตัดสินใจจะลงประกวดแล้วค่ะก็ตื่นเต้นนะก็บุ๊กโกะอะมักจะบอกกับตัวเองเสมอว่าเราเป็นตัวของตัวเองแต่เมื่อเราไป cover เป็นน้องซินดี้ดังนั้นสิ่งที่น้องซินดี้มีก็คือหนึ่งก็คือสิ่งที่เป็นตัวของตัวเองเพราะฉะนั้นสิ่งนี้ห้ามขาดเลยสองก็คือการตอบคำถามแล้วก็เป็นการเรื่องเสื้อหน้าหน้าผมบุ๊กโกะก็คือไม่พร่องดังนั้นก็คือก็เตรียมตัวค่อนข้างเยอะแล้วก็ตื่นเต้นนะแต่ตื่นเต้นยังไงให้เรามีสติดังอันนี้มันบอกกันไม่ได้ก็ต้องรอวัดกันบนเวทีบุ๊กโกะมองว่าเราก็มาเท่ากันทุกคนทุกอาชีพทุกสาขา มีสิทธิ์เท่ากันสิ่งที่สำคัญที่สุดคือเวทีเปิดโอกาสให้เราได้แสดงศักยภาพดังนั้นสิ่งนี้จะเป็นตัวบ่งชี้ว่าเราเข้าไป พร้อมๆกับเพื่อนๆทุกคนอีก 54 คน ดังนั้นบุ๊กโกะถือว่าบุ๊กโกะก็เป็นระดับเดียวกัน ไม่มีการได้เปรียบเสียเปรียบ เพราะเราคิดอย่างนี้ค่ะ ก็อย่างที่บอกนะคะว่าก็คือจะค้นหานะคะ คนที่มากับไม่ว่าจะเป็นการความสวยความพร้อมนะคะ เป็นกระบอกเสียงพร่ำพร้อมกับตำแหน่งนะคะ ในตำแหน่งนี้ค่ะใช่